พ่อสายไปหาลิ้นวัวจนว่าเมื่อยใช่ว่ามันหัวปลาคอ
เอ๊
ลิ้นวัวสดๆใหม่ๆผ่าใส่กับลิ้นฟ้า
ได้
เอามาค่ะ
ซอยตอนพอดีกินครับผม วันนี้กินสองลิ้นครับผม
น้องนะคะ มากินพร่าสองลิ้นนะคะ วันนี้แซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้องบ่มีหยาบแน่นอนจ้ะ
จิ้มฝีมือกับของครับไส้
ก็สิว่าแซ่บหั้นตั่วต้องกินคู่กับอันนี้นะคะ
มาดินไม้แห้งแสบ แมงมนอย่าลายจังไหม สวัสดีครับพี่น้องครับ อันผลของว่ามาท่ารถไปรษณีย์ครับพี่น้อง เลยแยกกล่องน้อยกล่องใหญ่อาศัยว่าเนี่ยเวลาเขาเก็บเขาถุงไปรษณีย์มันละง่ายกว่าเดียวครับพี่น้อง ก็ เมื่อนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง สุคนเด้อครับที่ ซื้อไปอยู่ไปกินครับที่เฮามาอุดหนุนครับสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นแก้วแมงดาปลาล่าบองครับหรือว่าจะเป็นนั่น ปลาลาดปลากระดิ่งเสื้อตำมะฮุ่งครับเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวครับพี่น้องอยู่นี่มัดนะครับ ข้างในผลออกไม่ทันได้เบิดครับ แต่ว่าเมื่อนี้รถไปรษณีย์เพิ่นละเฮามีถึงเบลเลอร์ก็เลยเอามาล่อเสื้อถุงปุ๋ยถุงใหญ่เพิ่นละก็ เปเอาไปซื้อพุ่นละครับพี่น้องเพราะว่ากำลัง ต่อเสริมนายสร้างเทวริตเพิ่นเอ็ดมีได้แล้ว ก็ คาดว่ารอบหน้าก็คงจะสะดวกแล้วล่ะครับ รอบนี้เราได้หนเอาไปซื้อพุ่นละครับรถเข้ามามีถึงครับพี่น้องเอาเดี๋ยวขนของต่อกันได้พี่น้องครับ แยกกล่องน้อยกล่องใหญ่ครับเวลาเข้าถุงมันเราได้สะดวกดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เก็บบักพริกก่อนจ้า
เก็บบักพริกไปกินกับหยังน้อ
บักพริกเป็นรอบสองแล้วเด้จ้าพี่น้อง ไปกินกับส้มงัวค่ะ
นี่
ส้มงัวแดงๆ <laughs> แซ่บๆบ่แม่นดอกค่ะมื้อนี้ทรายสิเฮ็ดอันนั้น ทรายสิเฮ็ดพล่าลิ้นวัวค่ะ โอ๊ย เออพล่าลิ้นวัวใส่บักลิ้นฟ้าค่ะ
อ๋อเพราะว่าบักลิ้นฟ้าอยู่หลังบ้านพ่อน้อยอั่น
แม่นบักลิ้นฟ้าไปแล้ว
ใหญ่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าอันนี้มาเก็บลูกโดดค่ะ
บัก
ช่างเฮ็ดบ้านเพิ่นชอบกินลูกโดด
พี่ยอดนี่กินลูกโดดเหมือนกิน
เพิ่นกินพริกเก่งมาก
ผลไม้เลย
ต้องเอาเลามานั่งกินแบบกินขีบกินพริก <chuckles>
ไม่เผ็ดครับผม โอ้ยผมว่าดำดังจอบเบิ่งแล้วโอ้ยกิน
ไปค่ะ
สุดยอดเลยครับ นี่ครับ
เราได้จอดไล่ตรงนี้ละมือนี้
ไปรษณีย์มาเอาของแล้วครับผม
เอาตรงมาเลย
ช่วงนี้ขนส่งอันร้านพ่อน้อยซอยเดิมใส่บริการไปรษณีย์ครับผม
เอาพ่อไล่เอามองนี่ละ มือนี้เราได้ขนไก่จังน้อยเป็นเพื่อนละ เอาแค่นี้เนาะ เออเอานี่ไล่ ก็ถูกใจ
<laughs> อันนี้ครับผม รอรับความแซ่บความอร่อยได้เลยนะครับ
ไปรษณีย์ไทย
พี่น้องครับ หลังข้าหมู่นี้พ่อน้อยมีรถเจิมหลายคันแล้วเด้ครับผม
บ่แม่นรถคันใหญ่เด้คันน้อยๆ
หกล้อมีเบนซ์เถอะเยอะเยอะน้อย
แต่ก่อนหลังคาตรงๆครับผม เดี๋ยวนี้ค่อยๆเซลเขาครับ
ดีแล้วล่ะคนจังสิได้ระวัง
<laughs> เอาบอกอย่างนี้ครับ
ฮะ เอาสิเว้าอีหยัง หั่นผักไว้นี่จ้าพี่น้องพ่อสายไปหาลิ้นวัวจนมันใหญ่ใช่ว่ามันหัวปลาคอ
อืม
โอ้ยเจ้ากระได
ใช่ไปจับอยู่ในตู้เย็นจนว่าจักเที่ย
มัน คือหัวปลาคอบ่
โอ้จังสีคือจังหัวปลาคอได้เลยครับพอครับ
มันนั่นวางแม่นอันนี้มันออกมาทางนี้ใช่ว่าอ๋อนี่ปลาใช่ก็เคลียร์ออก
เออ ลิ้นโง่ได้ลูกนี่นะ ปลายางลิ้นครับพี่น้องมานี่
ใช่เหรอหัวขวนเจ้าของอยู่ผู้เดียว
เด้พี่น้อง
ลิ้นวัวสดๆใหม่ๆอ่อนๆ
หลังจากเอาของให้รถไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วก็ เรามาย่างลิ้นโง่เด้อครับพี่น้องพี่น้องก็รอรับของได้เลยเด้อครับผู้อันจับจองไว้ครับ
บ่แม่นรอลิ้นงัวเด้ <laughs> รอแจ่ว
<laughs> ลิ้นโง่สมาแซ่บๆนำกันเด้อครับนี่ต้องเอาไปเผาอันนี้ออก
มื้อนี้สิย่าง แล้วก็เอามา ผ่าใส่กับลิ้นฟ้า
อ
ได้เลยลูกื
ม
จ้า
ดินฟ้าเขาเก็บแล้วบ่ครับ
บ่ถ้าไอ้ต่ำอยู่
โอเคครับ
ขีบลงเลยล่ะพี่น้องเอานี่นะเนาะ
เอาพ่อว่ามันคือหัวปลาควา
เอากาบนอกก่อนพี่น้องเลย
อัน แม่กับสไตล์แม่ได้พอถ้าถามว่าอยู่ไสอยู่หันละอยู่หันละ
แต่เราล้างอยู่ดอก คันถามยายปังเราก็ว่าอยู่มองหันละ
ใส่กับไปหาใส่กับ
สเต็ปเก่าเราละ
จ้ามาได้ใส่กับอันนี้ปลาอันนี้ปลา
อยู่หันละวันนี้ครับ
โอ้คือฮ้อน
เราไป นอนน้ำน้องมารีเรียบร้อย
อ๋ออ๋อแม่อยู่น้ำหนองมะลิ
น้องมารีน่ะเตะผ้าห่มออกอีแม่นอนนอนตุ่มผ้า
น่าจะได้แล้วล่ะครับพี่น้องเอาไป หลอกนี่ออกเลยพอดีกำลังผง ฮ้อนพี่น้องเสื้อน้ำหลอกเลยละ
ลิ้นจังสี่จักบาทนี่ครับพ่อครับ
100 กว่าบาทเดี๋ยวพี่ฟังซื้อมา
อืมร้อย
แค่ร้อยก็เลยพ่อก็ลืม
120
120 120
นะ
120ป่ะ
นี่ครับ นี่ครับต้องปอกออกจังสี่เด้อครับผม
ไม่ผดป่ะลูกอย่าติด
คือสิบ่มีผู้ใดแบบกินทั้งนี้แล้วเนาะครับพ่อครับ
ก็ พ่อก็มีหูคือเดียวเด้อ
อืม
เพิ่นก็น่าจะขูดออกคือเดียวนะฮึเด้อ
ตำอยู่ร้านหมูกระทะอันเดี
<laughs>
เพิ่นซอยใหม่เฮาเลย
แม่นบ่ครับ
ที่เฮาไปกินอยู่ร้อยเอ็ดน่ะ
แน่ๆๆบ่พลาดพิงครับ
บ่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดขอบมันบางๆนะ
อืมหอมครับผม
แต่ คันเฮาลองออกแล้วมันก็เรากินง่ายกว่าเดียวพี่น้องเอ้ย
ครับหม้องใดมันขูดยากก็ใช้มีดขูดซอยครับผม นะครับใช่ครับไปหาเก็บบักดินใหม่ป่ะครับ
เอามาลินไม่มาเลยลูกบัด
ไปค่ะ มืดเดี๋ยวขึ้นทั้งฟ้าคือเป็นมืดตา
อ๋อ ลืมไปว่าต้นญี่ปุ่นนึงอัน ปกติมาไทยกับมาไทยแต่อัน ต้นอัน
ตามพระอาทิตย์ตรงตาพอดีเลยมาแม่
ผักติ้วครับ พระอาทิตย์สองดวงบ่ครับ
น้ำต่ำดวงหนึ่ง เขาทำไม่ได้ ไม่ง้อตั้มหรอก พ่อบอหน่วยเดียว
ก็คือสิ กินยอมเดี๋ยวเฮา
เอาอีกบ่ เอามาค่ะ เอามา
<laughs> เอาจับบ่ครับแต่สวัสดีนะครับ
ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สองหน่วยก็พอละเฮาไป อย่างลิ้นที่หนึ่งโอที่สองก่อนจ้ะลิ้นที่หนึ่งเอาไปขูดดู นี่เป็นผ้าสองลิ้น เผาให้ทั้งนอกมันใหม่เลยจ้ะ
เออเปิดใหม่ๆเลย
แล้วก็สิเอาไปล้างๆๆแล้วก็มาซอย ไปจอบเบิ่งน้องมะลิแป๊บ
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปสำนี้แหละครับ กกลีนมัน เป็นตาแสบป่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ เอาไปไล่เลยดีเนาะ ลายนี้หลดบ่เนาะ เอาแบบสุกไวๆเนาะ
ครับพ่อครับ
ประมาณเซนหนึ่ง ยามเรามาซอยต้องเอาลายนี้บ่เนาะลูกลองเบิ่ง
เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆบ่ครับ
แม่น <laughs> หามันลักงามกว่าเก่า เวลามาซอยมันแล้วได้งามดีซั่นเนาะ
แต่ตามอารมณ์และทรงผม
ไม่ต้องเฮ็ดบางค่ะก็ได้ซะสิล้วนนี่
แล้วยามเรามาซอยก็ปัดนี่แล้วก็ สไลด์สไลด์เลย น่าจะโอเค อ้าวเรียบร้อยบาด
อันทรายสิผ่าจ้ะแต่ว่าอันทรายก็สิ หมักจักหน่อยหนึ่งให้มันฉ่ำๆหอมๆ บ่หมักหลายเพราะว่าเราสิไปใส่เครื่อง ผ่าละ
เพราะมันเตากว้างมันแบบเลยก็ได้
บู
เสียงนะเสียงนะว่ามันเซฟในภัตตาคาร
ภัตตาคารใดครับ
ภัตตาคารคำกัง
<laughs> จะแค่รู้หัวเตาเลย
ตัวใหญ่ๆที่พ่อมาจาก บ้านของพ่อมีเสือเนาะ โอ้ย จุใจดิ
บ่เป็นหยังดอกพ่อ
ธรรมดาลายขวางเนี่ยมันยังไม่หย่อนลง จะค่อยพลิกข้าวเมื่อพอดีป่ะ
มาจัดสถานที่ด้วย
โอ้คือหอมครับพ่อครับ
เรามีท่านเอาซุกครับเด้อพี่น้องเพราะว่าลูกสาวเราไป โหลดอีกเท่านึง แบบว่าเฮ้ยมันมีน้ำอุเอเซอร์มาลินไม้มาลินฟ้านี่ซ้ำนี้ก็ได้การนั่นพี่น้องเลย 80% แล้ว แบบน้ำตก น้ำย้อยเผือกๆนี่แหละน้ำตก
อ๋อน้ำตกอ๋อ
สูตรน้ำตก
นี่บ่ครับที่เขาเจ้าเอิ้น
ได้การนั่น
เป็นที่มาของคำว่าน้ำตก
แม่นลูก
ย่างแล้วน้ำมันไหล
แม่น
ตกลงมา
ยางพอน้ำย้อยเผือกๆมันก็เลยว่าน้ำตก
เรียกว่าน้ำตก ว่าแต่เพิ่งหูได้นี่ครับนี่
ได้ละ
นี่ครับ
ตัวนี้อีกจังหน่อยนึงครับเอานี้ไปก่อนเลยลูกเด้อ เคยกินในร้านอาหาร เพิ่นซอยแล้วเพิ่นเอาไปคุยซอส
อันนี้ลิ้นที่สองเนาะไส้เนาะ
จ้ะ
วันนี้กินสองลิ้นครับผม
ซอสพริกแต่พอบ่แม่นซอสบะเขือเทศ
90% อยู่เด้นี่ครับนี่
โอ้สิสุกแล้วพอ
ครับแม่นครับเกือบสุกเลยครับ
ซิมไหมครับ
ใช่โอ้โห เดี๋ยวจะพึ่งนะครับมีด เฮ้ย มาครับ สุดยอดแซ่บเลยครับใช่ ซอยตอนพอดีกินครับผม
นี่ตอนที่มันแซ่บที่สุด
จุดนี้คือเป็นตาแซ่บแต่ใส่
เอาไหมเอาบ่
ใส่ซิมเลยครับ
บ่ใส่ มันบ่สุก 100% นะ
เอาดิ
กินได้แล้วลูกนะ
มันสุกอยู่เด้ครับไส้นี่
เอาพอซิมเถอะ
80 กว่า สบายแล้วลุน สุดแต่มีทันได้เจล จิ้ม
เดี๋ยวซอสดิล่ะ
สองตอนเลยล่ะพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อนี่ย่างลิ้นครับ หอมมัน แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บ
โอ้ยกองโจโก้นะครับ
ฉันมันมา หอมเด้อ
หอมอีหลีครับ
เอาซอยเถอะลูก น้ำโนน้ำของเนื้อครับพี่น้องนี่ นี่เอาบัดนี้ ให้ลูกสาวจัดการบัดนี้
วันนี้ จะทำแบบน้ำตกแม่ลูกอ่อน
ใส่น้ำอมหนึ่งครับใส่
ดีไหม เราก็จะรวนๆสักหน่อยค่ะเพราะให้มันมีน้ำขลุกขลิกแล้วก็ให้มันกลายเป็นสุก 100% จ้ะ
มื้อนี้ใส่จะไปเที่ยวไสครับคือใส่สุดเท่ครับ
บ่ไปไสค่ะ ใส่ซื่อๆชุดอยู่บ้าน
เสื้อผ้าเต็มตู้ก็ต้องใส่ให้เหมือนเนาะใส่เนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อมาอีกอยู่บ่ครับ
บ่นี่ ใส่ที่แรกใส่ว่าใส่สิเอาไปบริจาคแต่ว่ามันเป็นชุดคลุมท้องฉันยังอยากเก็บไว้เบิ่งอะ
อ๋อโอเคโอเคครับ
ฮ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องรวนรวนรวน
พอบอกชูฟังเหมือนต้องพอเบิ่งมาละ
ใส่ลิ้นฟ้าลงไปค่ะ สิได้ ฮ้อนเข้ากัน
สองลิ้นครับผม
พี่น้องลองเบิ่งเด้อจ้ะ
สองถึงสามน่ะ
สามกับเป็นหยังครับพ่อครับ
โอ้สองลิ้นสองสองหมัดเนาะ
อ๋อ
บ่ก็ลิ้นฟ้าก็ลิ้นงัวแหม
โอ้เออสองลิ้น
ลิ้นจี่แบบว่าใส่สันยืนนึง
มาของเฮานะยังเป็นยอดอยู่ ยังมือละเปลี่ยน3 ปีแล้วเด้เนาะ เดี๋ยวหยิบทานนี้ก่อน
เกลือกันจ้ะ ปรุงแล้วเด้อจ้าพี่น้องอันผู้ใดบ่มีลิ้นงัวใส่เนื้องัวธรรมดาก็ได้เด้อจ้าพี่น้องเนื้อเสือจั่งซี้ก็ได้จ้ะ
เฮ้ยคือจะหาเห็นล่ะ
เสือบ่เสีย
แต่งก็บ่หยอก
หรือใส่หมูก็ได้จ้ะแต่ว่ามันก็สิบ่ค่อยเข้ากันปานใดนะในความรู้สึกทราย ข้าวคั่วค่ะ หอมไปจ้ะ
หอมครับ
ถ้าต้องการความขมอีกให้ใส่บีวัวหรือว่าจะรวนกับเพี้ยก็ได้จ้ะแต่ว่าอันนี้คือใส่เอาส่ำนี้น้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าใส่เกลือแล้วก็อันนี้มันผ่านการหมักมาแล้วนิดนึง
เขา
ผู้ใดอยากใส่บักนาวเอากลิ่นก็ใส่ค่ะ
มันเป็นแนวเข้ากันอยู่บ่ครับกับบักนาวไหมครับ
เอากลิ่นซื่อๆ
เฮาอยู่ได้ลูกผู้เพิ่นมากินต้มแบบอันอาเนื้อน่ะก็คักผู้เดียว
แม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูก แล้วแต่ผู้มักขมมักส้ม
แล้วแต่คนมัก
อืม
ขอชิมเบิ่งซะก่อน มันบ่ได้ใส่หม้อเนาะเป็นคนกรอกๆๆๆผักจ้ะผักชีต้นหอมหัวหอมแดง พริกซอยเพิ่มสีสันให้ชีวิต
เห็นพริกซอยแบบนี้แล้วคิดฮอดแต่อีสานบ้านดงน้อยครับ
อันสะระแหน่จ้ะ
ใส่ผักลงไปกับข้นครับผม
มาเลยค่ะ
อิหยังครับลูกโดดบ่ครับ
จัดให้พี่ยอดก่อน
โอ้
เน้นๆ
แต่ก็เราก็กินเผ็ดได้เก่ง
เรากินหมดได้ต่ำ <laughs> ต่ำเคยเห็นเรากินลูกโดดแล้วบ่
เห็นแล้วเมื่อวาน
มาเด้อจ้าพี่น้องนี่ค่ะมากินพร่าสองลิ้นนะคะวันนี้แซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้อง จ้ะบ่มีหยาบแน่นอนจ้ะพลอยๆหอมๆขมอำลำ
โอ้หอมเด็
ต้นทุน150กว่าบาทครับผม
120 บาท
เอาก็ ค่าน้ำค่าเครื่องปรุงด้วยครับ
น้ำปลา
ดูโดดขึ้นเลย
ลูกโดดเนาะครับพ่อโอ้ลูกโดด
เน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด
โดดดีโดโดดดีดง
มาซิมท่าไหนสร้างเพิ่นครับเพิ่นกำลังล้างมือ มาได้ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับวันนี้มากินพาลิ้นเซอร์มาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าเด้อครับพี่น้องนี่แซ่บๆกับข้าวเทง โอ้ยมาลิ้นไม้ก่อน ลิ้นโง่นึงมาลิ้นไม้สอง
ลูกโดดบ่ครับพ่อ โอ้กระเทียม
กระเทียมพี่น้อง
ลูกโดด
พริกขี้หนู
โอ้ยแนวเคียงต้องให้ถึงครับผม
เขือเปาะ แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับ
ซิมฝีมือกับของครับไส้
ก็สิว่าแซ่บซั่นตั่วเป็นไดพ้อแซ่บอีหลีบ่
แซ่บด้วยการ
ต้องกินคู่กับ อันนี้นะคะ
มาดินไม้แห้งแสบเลยมันอ่อนดีว่ะ
อื้อหือ
แมงฮนอย่าลายยังไงพี่น้องยามมัน ทางเดินมาดินไม้เฮา
ตอนแรกว่าจะเอาบักเรียนใหม่หน่วยเดียวเลยครับพ่อครับแต่ว่าต้องว่าโอ้ต้องเอาสองหน่วยครับ เพราะว่าพ่อน้อยมักครับ
ห่วย มันละควบก็มา ถึงรูโดดมันก็ยิบไม่ติดว่ะ
หยิบเอาพอ
ซูชิ นี่ครับกินครับผักชีลาว
ผักชียามนี้มีจะกระรอเด้อพี่น้องมันคือหน้าหนาว แซ่บพี่น้องแนวนี้เลยมาได้ครับ
เอาเลยครับ เราจะนั่งทางยังไงครับ ขอบคุณครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผม
หมักเลยนี่กรอบดีเนาะ
อุ้ยแมงวันก็อยากเนาะ แม่ปางนอนกับน้องมะลิทันได้ตื่นอยู่จ้ะ
ปาด อันนี้น้องมะลิก็นอนโดนไปแล้ว
จักหน่อยน้องมะลิก็สิลอยลงมาจากเตียง
กระเทียมครับป้องกันโรคหัวใจครับ
อ้อเดี๋ยวกินตอนเย็นกับซุปมะเขือ
โอ้ลูกโดดได้การเสือสองลูก ของฮ้อนหัวแผ่นๆ
อย่างว่าอะไรค่ะ
ปาดโดดยังไม่ไง
ก็มาซื้อไม้ยางพารา
จำเลยลง ที่ยอดนะ
ที่ร้านตรงนี้มาเรื่อง
มาลงมือท่าแล้วยอด
ครับผม
มาชิมฝีมือทรายพี่ยอด
อร่อยอยู่แล้ว
เตรียมลูกโดดไว้เพียบมึง
ลูกโดดจัดเต็มมาก
ลูกโดดเน้นๆ
มาลิ้นไหมมันอยู่มองเด้อ
ข้างนี้เขาบอกครับ
บอก โอ้
นี่ถ่ายคลิปปะเนี่ย
เห็นแต่เนื้อเด้อ
ครับ
ค่ะ
ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่มาเลย
พี่ยอดมาทางนี้ก็ได้ค่ะ
มาอร่อยอร่อยให้พี่น้อง
ให้พระเอกอยู่ข้างหน้า
อร่อยด้วยกัน
อยู่ริมเป็นอย่างเดียว
มาไอ้
ครับแม่มีครับ
วันนี้จะกินข้าวเช้าเพราะว่าอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
อือหือขอเหนียวหน่อยจ้ะ
ข้าวเหนียวก็มีบ่ พ่อมึงสัมปติทองกับของนะคือว่า
มันต้องกับข้าวเหนียวไอ้มันยังถือกันเด้ผ่าลิ้น
บ่ เอาข้าลิ้นลิ้นป้า
แม่น
แสดงว่าเรามาถูกวัน แล้วเอาข้าวเหนียวมา
อ๋อวันนี้พี่ย้อนห่อข้าวเหนียวมาถูกวัน
จอดหามาลิ้นไหมมาลิ้นฟ้าพี่น้อง
เขาสวยไม่ได้หุงเหลือมาให้หมาหมดแล้ว
ก็สีมันไงอะไร
เปลืองข้าวกับหมาทุกวัน
เอาขี้เท่าสีให้เลย เขาไม่รุ่นหนึ่งเขาสองยอดหนึ่ง ว่าสิบ่สีดอกซึ่งมันให้คนก็เลยสีคือเขา เกือบเบาตัวนี้
เออเปิดคลิปอยู่เด้
บ่
เดี๋ยวพอว่าให้เมียเด้
เอาเลย
เสร็จเลยภาพที่สร้างสมมาหมดเลยนะ
ความดีหายหมดเลยบ่ ห่วย สวัสดีจ้ะสวัสดีครับ กินข้าวเที่ยงกันนะครับเด้อ โอ้กินได้แซ่บให้ท่านผู้ชมเบิ่งเพิ่นก็สิอยากนำแล้ว
เอิ้นอันเอิ้นผู้สาวทางฝั่งสปป.ลาว
บ่สาวลาวบ่ มาเด้อล่ะเอ้ยประเทศลาวกินนำกัน
โดย
อยากยับต้นหมอนไปทุกพุ่นเลยมันไปบ่ได้มันยากเวียกหนักงาน
กลับมาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าเด้อไอ้ครับ
อืมฮ้อน
แต่มันคือเห็นแต่เนื้อ
ฮ้อนมันเอาก็กินแล้วฮ้อนฮ้อน
ทางนี้เนาะมาลิ้นฟ้า
แม่นครับนี่ครับ
ต่อ
โอ้ยมันทอนมันอยู่พี่น้องนะ
อืม
นี่ครับมันใหม่
เห็นไหม
พี่ยอดพริกอยู่นี่ค่ะ
จัดเต็ม
เอาเลยค่ะ เพราะว่าในจานก็มีเยอะมากพี่ยอดเอาเลย
พี่ยอดใครจะเข้ามากินครับพี่ยอด
อืมบ่ถือกับบุญนั่น
ยกให้หมดค่ะ
ฮ้อนท้องเผ็ด
ลองให้คนอื่นเขากินบ้าง
บักเรียนใหม่เนี่ยบ่ครับ
พักหนึ่งเข้าห้องน้ำ
บ่บางทีกินแล้วบ่กินจักเที่ย
พริกขี้หนูซ้ำได้
ขี้หยังก็บ่กินมันเผ็ด
เสร็จแล้วมาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้า
บอกโยมตอบมาก็ สร้างนี้ไปกินแต่เขาบ่ไปงานติว่าเด้อ เห็นเลยกินแต่เขาก็ กินข่อยง้อบ่เจ้าไปงานติว่ามัน ปลา จะอยู่
นี่เขาเรียกมะเขืออะไรเนี่ย
เพราะ
เดี๋ยวขอบ
อืม
กรอบไหม
มันไม่มีลายเพราะลูกมันเล็กหรือเปล่า
เอา
ไม่ค่ะ เป็นพันธุ์ของมัน
ไปซุปนี่ยิ่งอร่อยเด้ ไปซุปใส่เห็ดกระด้างใส่อะไรเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้ลืมเบิ่นนักปั้นตัวนี้มาเด้อแกงขาดงครับเอ้ยมากินเขาน้ำพันบิดเด้อ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตาม
ซื้อแกงใช่ปะ
ขาดง
เป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้พาลิ้นเสื้อมาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าครับโอ้คักขนาดกินกับหมูไอ้ช้างเทวฤทธิ์เพิ่น
แซ่บครับครับแซ่บครับ
ก็ขอบคุณครับผม
ครับผม
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
วันหลังเดี๋ยวฝากช่องบ้างนะได้อย่างนี้นะ
พี่ยอดทำช่องกินพริกได้เลย
เออ